สวัสดีค่ะ นักเรียนทุกคนเลยนะคะพายจากเพจภาษาเกาหลีน่ารู้เองนะคะ วันนี้เนี่ยพายก็จะมาสอนเพื่อนๆเกี่ยวกับคำว่าอาจูนั่นเองพร้อมยกตัวอย่างให้ฟังนะคะ อันนี้ก็จะเป็นคลิปสั้นๆที่พายจะโพสต์ไว้ในเพจ Facebook นะคะ มาดูกันคำนี้นะคะคือคำว่าอาจูเนอะอาจูมีความหมายว่ามากนะคะ ซึ่งตามที่พายเขียนไว้เลยค่ะ มันทำหน้าที่เป็นคำขยายกริยานะคะ แล้วก็ตำแหน่งเจ้าตัวเนี้ยที่เวลาจะวางไว้เนี่ยก็จะวางไว้หน้าคำกริยาที่มันขยายโอเคไหมคะ ซึ่งตรงนี้นะคะพายขอพูดเสริมนิดนึงว่าคำกริยาในที่นี้พายขอแบ่งเป็นทงซานะคะกับฮยองยงซา ทงซาคือคำกริยาบอกแสดงการกระทำเช่นไปเดินนอนนั่งเล่นเนาะ ส่วนอีกประเภทหนึ่งนะคะคือฮยองยงซา อันนี้จะอยู่ในพวกของประเภทพวกคำคุณศัพท์ละกันเนาะ แต่ว่าคำคุณศัพท์ในภาษาเกาหลีเนี่ยก็ต้องมีการผันนะคะ ก็จะได้เป็นเจ้าพวกนี้แหละ ดีสวยอร่อยมีมากพวกนี้นะ โอเคค่ะ คราวนี้เดี๋ยวเรามาดูการยกตัวอย่างการใช้อาจูนำหน้าเจ้าคำพวกนี้กันนะคะ ประโยคแรกเลยนะคะ ตัวอย่างแรก 아주 좋아요 아주 좋아요 แปลว่าดีมากนั่นเองค่ะ 좋아요 แปลว่าดี 아주 แปลว่ามาก รวมมันเป็นดีมาก 아주 좋아요 ประโยคที่สองนะคะ 아주 예뻐요 아주 예뻐요 아주 คือมากใช่ไหม 예뻐요 แปลว่าสวยนั่นเองนะคะ 아주 예뻐요 แปลว่าสวยมากนั่นเอง ซึ่งตรงนี้นะคะคำว่า 예뻐요 เนี่ยบางคนอาจจะเคยได้ยินเป็น 이뻐요 ใช่ไหมก็มีความหมายเหมือนกันนะคะ ก็แปลว่าสวยเช่นเดียวกัน ซึ่งก็อันนั้นจะออกเป็นแนวภาษาพูดนะ ประโยคต่อไปนะคะ ประโยคที่สาม 아주 맛있어요 아주 맛있어요 แปลว่าอร่อยมากนั่นเองนะคะ 맛있어요 แปลว่าอร่อย 아주 แปลว่ามาก 아주 맛있어요 อร่อยมากนั่นเองนะคะ ต่อไปนะคะ ประโยคต่อไป 아주 귀여워요 아주 귀여워요 아주 มาก 귀여워요 นะคะ แปลว่าน่ารัก ซึ่งมาจากกริยา 귀엽다 นะคะ 아주 귀여워요 น่ารักมากนั่นเองนะคะ ประโยคต่อไป 아주 기뻐요 아주 기뻐요 아주 기뻐요 แปลว่าดีใจมากนั่นเองนะคะ 아주 แปลว่ามาก 기뻐요 แปลว่าดีใจ 아주 기뻐요 ดีใจมากนั่นเองนะคะ ตรงนี้ก็จะสังเกตเห็นได้ว่า อาจูเนี่ยจะไว้ข้างหน้าพวกคำกริยาหรือว่าพวกคำคุณศัพท์ต่างๆเนาะ เพื่อเอาไปขยายนะคะว่ามันมากนั่นเอง โอเคไหมคะ ฉะนั้นทุกคนก็ถ้าได้ท่องศัพท์พวกคำกริยาหรือว่าคำคุณศัพท์พวกนั้นแล้วเนี่ย ก็เวลาที่เราอยากจะเสริมความหมายนะคะ ทุกคนก็สามารถเอาคำว่าอาจูเนี่ยเข้าไปใส่ข้างหน้าได้ ก็จะให้ความหมายที่มากขึ้นนะคะ ท่านก็วันนี้พายสอนถึงเท่านี้นะคะ ไว้เจอกันในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ แล้วก็ใครที่สนใจเรียนภาษาเกาหลีกับภาษาเกาหลีน่ารู้นะคะ ก็สามารถติดต่อได้เลย หรือว่าสนใจสั่งซื้อหนังสือสรุปภาษาเกาหลีก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ สวัสดีค่ะ